สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink angel code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตรวจดวงชะตานะคะในเดือนพฤศจิกายนนะคะพุทธศักราช 2566 นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกถึงวันที่ 15 นะคะธันวาคม หรือว่าใครที่ดูโดยการอ้างอิงลัคนาก็สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาเดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มเลือกไพ่กันทั้งหมด 12 ใบนะ 12 ภพเรือน 12 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะในเดือนนี้ค่ะ แล้วก็ย้ำกันก่อนนะคะว่าคลิปการทำนายคลิปนี้เป็นการทำนายที่ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางค่ะ เอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ มาดูกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 นะคะ ได้ไพ่มาเรียบร้อย 12 ใบมาดูกัน ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะคือตำแหน่งวินาศค่ะนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันตั้งแต่ในเรื่องของใบแรกก็คือในเรื่องของตัวตนก่อนเลยนะคะ โอ้โห ชาวราศีพิจิกนะคะ ขึ้นมานะคะ ในเดือนนี้ค่ะ คุณจะมีไอเดียความคิดนะ สร้างสรรค์นะ เกิดขึ้นมามากมายนะคะ เป็นเดือนหนึ่งที่คุณมีความรู้สึกสุขกายสบายใจค่ะ ที่ผ่านมาบางทีคุณอาจจะเครียด คุณอาจจะวิตกกังวลจนแบบ อยู่กับตัวเองมากเกินไปค่ะ แต่ว่าในเดือนนี้มันขึ้นมานะ คุณเองเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับอยากจะหาอะไรที่เติมสีสันให้กับชีวิตตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเที่ยวการพักผ่อนต่างๆนะคะ เหมือนเป็นการให้รางวัลนะคะกับตัวคุณเองนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนกับจะปล่อยวางอะไรมากขึ้นนะ เป็นภาพของผู้หญิงหันหลังนะ ถ้าเกิดตีความหมายไพ่เนี่ยมันจะเป็นการแทนค่าหมายถึงว่าการเลือกที่จะมองหรือการที่จะรับเฉพาะสิ่งดีๆเท่านั้นคุณอาจจะมีปัญหาอะไรที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ คุณอาจจะมีในเรื่องของตัวบุคคลนะคะ แวดล้อมครอบครัวต่างๆ ที่คุณไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับคุณเข้าใจความเป็นธรรมชาติมากขึ้น เขาคำว่าเข้าใจความเป็นธรรมชาติมากขึ้นมันก็หมายถึงในเรื่องของการยอมรับความจริงอะบางครั้งนะคะเราคาดหวังเราคิดอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยบางทีเราคาดหวังแล้วมันเจ็บปวดแต่การที่เรามองความเป็นจริงแล้วเราเลือกที่จะหามุมดีๆในเหตุการณ์นั้นๆหรือสิ่งที่เราเลือกที่จะมองได้มันก็ส่งผลทำให้ในเรื่องของความสุขกายสบายใจของคุณเกิดขึ้นนะคะซึ่งพอสุขกายสบายใจปุ๊บเป็นยังไงคะตำแหน่งการเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะนะคะเพราะว่ากระดุมพระขึ้นมาการเงินนะคุณจัดสรรเงินได้ดีค่ะนะคะถึงแม้คุณอาจจะมีในเรื่องของการสุรุ่ยสุร่ายการใช้จ่ายตามอารมณ์บ้างแต่ว่าคุณก็ยังรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณจ่ายไปคุณจะต้องหามาเท่าไหร่นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยที่ผ่านมาอาจจะมีในเรื่องของหนี้สินนะที่แบบมีเยอะมากมายเลยตอนนี้มันกลายเป็นว่าหนี้สินทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจะเบาลงมันเริ่มจะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะสถานการณ์ทางการเงินโดดเด่นขนาดนี้นะแต่ว่าสิ่งที่คุณจะเสียเงินเนี่ยก็คือ1นะเสียเงินให้กับตัวเองนะตามที่บอกไปเบื้องต้น2นะถ้าเกิดใครที่มีลูกมีหลานมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยตอนนี้จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณเปย์นะคะให้กับตำแหน่งนะสัตว์เลี้ยงของคุณให้กับลูกหลานของคุณนะคะก็ไม่ผิดนะเพราะขึ้นมาว่าเราหาเงินมาเราอยากจะให้เงินให้กับคนที่เรารักคนที่เรารู้สึกดีมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว คราวนี้ตัดมานะคะในเรื่องของตำแหน่งงานค่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวค่ะในการทำงานของคุณเนี่ยคุณยังคงที่มีในเรื่องของเป้าหมายชัดเจนนะคะแต่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานคนเดียวจนชินนะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวข้องหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองนะคุณยังมีความมั่นใจความมุ่งมั่นถึงแม้มันจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่คุณสามารถที่จะเซตตัวเองได้นะคุณมองปัญหาเป็นแค่แบบอุปสรรคเล็กๆน้อยๆอ่ะเพราะว่ามันอาจจะมีช่วงชีวิตที่คุณเคยผ่านช่วงที่มันยากลำบากกว่านี้มาแล้วแล้วคุณผ่านมาได้พอณวันนี้มันเลยกลายเป็นว่าไม่มีอะไรที่จะมาโค่นล้มคุณได้นะต่อให้คุณแบบจะต้องทำงานแบบร่วมกับคนอื่นคุณก็สามารถปรับตัวได้ดีนะคะมันเลยกลายเป็นว่าตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจศักยภาพในเรื่องของการทำงานของคุณนะคะส่วนต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนกันบ้างดีกว่า มันมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเพื่อนนะคะศาสตร์ช้าเป็นการเจอเพื่อนเก่าเพื่อนที่รอคอยมานานคุณอาจจะเจอเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนสมัยทำงานหรือว่าเป็นเพื่อนที่เจอกันตั้งแต่สมัยเด็กอะนะคะเด็กๆเลยนะเป็นเพื่อนเก่านะจะได้กลับมาพูดคุยกันทีนี้ในเรื่องของการคุยมันก็จะมีในเรื่องของการปาร์ตี้อยู่บ้างนี่แหละแต่ว่าเป็นการอัปเดตชีวิตเป็นการคุยกันแบบสบายๆนะคะบางทีคนเรานะเราได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เราไม่ได้เจอมานานมันก็เหมือนกับทำให้ใจเราฟูนะอิ่มใจนะเพราะว่ามันเหมือนกับต่างคนต่างอัปเดตชีวิตกันแล้วก็คือตำแหน่งศาสตร์ชะตำแหน่งเพื่อนเนี่ยไม่ได้มีเพื่อนที่แบบเขาจะทำร้ายคุณอ่ะเขายินดีกับความสำเร็จของคุณด้วยซ้ำที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบว่าไม่ได้คัดกรองคนเข้ามาแต่ณตอนนี้กลายเป็นว่าคุณเนี่ยคัดกรองคนที่เข้ามามากขึ้นฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่เคยดีกับคุณอยู่ในความทรงจำของคุณนะคุณจะได้เจอเขานะคะในเดือนนี้แล้วก็เป็นในเรื่องของการเริ่มต้นการพูดคุยกันที่ส่งผลดีในระยะยาวด้วยนะคะแต่ถามว่าอลิมีไหม มีแน่นอนนะเพราะขึ้นมานะแต่อลิเขาดูปวดหัวกับคุณนะมันเหมือนกับเขาพยายามที่จะแข่งขันพยายามที่จะเหมือนโดดเด่นเทียบเท่าคุณแต่เขาทำไม่ได้อะนะคะเขาได้แต่คอยมองแล้วก็จ้องมองความสำเร็จของคุณนะคะจนกลายเป็นว่าตัวเขาเองต่างหากที่ทุกข์นะคะเหมือนกับเขาเห็นความสำเร็จของเรานะคุณอาจจะโพสต์ตามสื่อช่องทางต่างๆอุ้ยทำไมชีวิตดีจังเลยแต่เขาไม่มารู้หรอกว่าเบื้องหลังเบื้องลึกของคุณนะคุณทำงานเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนกว่าจะมีชีวิตที่ดีแต่ว่าณตอนนี้แหละนะคะเขามาทุกข์ทรมานแทนคุณแล้วนะทุกข์โดยการที่เห็นคุณสำเร็จแล้วเขารู้สึกเจ็บปวดนะฉะนั้นที่บอกไปว่าคุณนะสำเร็จนะคุณไม่ได้สำเร็จเพื่อใครอยู่แล้วแต่บอกได้เลยว่าการสำเร็จของคุณไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิต happy มีความสุขคุณอาจจะเหมือนกับแค่อยากจะโพสต์เป็น story นะเป็นความทรงจำของตัวเองแต่กลับกลายเป็นว่ามันเป็นการสร้างความทุกข์ให้กับอีกคนเนอะก็ปล่อยเขาไปแล้วกันนะคะเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วนะคะคราวนี้ตำแหน่งที่มันจะมีปัญหาเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งพันธุเกี่ยวกับในเรื่องของญาติพี่น้องนะคะให้ระวังในเรื่องของญาติพี่น้องนะคะเพศหญิงที่อาจจะมีในเรื่องของสุขภาพเจ็บป่วยเกิดขึ้นถึงขั้น admit เข้าโรงพยาบาลนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังเลยส่วนนะคะในเรื่องอื่นๆเนี่ยในเรื่องของบ้านอาจจะมีการซ่อมแซมการ renovate การเปลี่ยนแปลงบ้างแต่มันขึ้นมาว่า อาจจะเป็นการซื้อเฟอร์นิเจอร์มากกว่านะปิงว่านะคะมองแบบนี้หมายถึงการซื้อเฟอร์นิเจอร์การซื้ออุปกรณ์อะไรที่อำนวยความสะดวกเพิ่มเติมมากขึ้นเท่านั้นนะคะและนะคะตำแหน่งปุตตะค่ะนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของไอเดียความคิดริเริ่มการทำอะไรใหม่ๆนะคุณมีไอเดีย create เยอะนะแต่เพียงแต่ว่ามันขึ้นมา Hanged Man นะมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะบางทีคุณคิดแทบตายนะอุ้ยจะทำอันนี้แหละฉันสนใจตรงนี้อยากจะหารายได้เพิ่มเติมจากตรงนี้พออยู่ดีๆไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคุณก็เหมือนกับนั่งคิดเองได้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันเจ๋งกว่านี่เห็นไหมมันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ว่าขึ้นมานะคะว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงแต่ว่าดวงคุณน่ะมันขึ้นมาว่าคุณจะต้องบินเดี่ยวคุณจะต้องทำคนเดียวอ่ะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะทำนะคะคุณจะต้องทำด้วยตัวเองเป็นหลักแล้วมันจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดทำร่วมกับคนอื่นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเพราะว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับคิดมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทำให้สำเร็จพอมีคนอื่นเข้ามาร่วมแล้วเขาอาจจะเหมือนกับไม่ได้ดั่งใจคุณทำให้คุณเนี่ยอาจจะทะเลาะกับเขาฉะนั้นหลีกเลี่ยงไปเลยนะคะบางคนนะเป็นเพื่อนกันมานาน สนิทกันมากเลยนะคะแต่พอทำธุรกิจด้วยกันแล้วมีปัญหาเกิดขึ้นนะมันเจอบ่อยแล้วนะปิ๊งเจอลูกค้าแบบนี้บ่อยก็เอาอย่าฝืนดวงเลยนะทำตามนี้ดีกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะมีการที่ใครสักคนนึงมาทำอะไรร่วมกันจริงๆอ่ะก็ให้เป็นในเรื่องของ partner หรือว่าการแบบแบ่งในเรื่องของ หน้าที่ความรับผิดชอบกันอย่างชัดเจนแล้วกันหรือเป็นอารมณ์เหมือนกับคุณผลิตสินค้าแล้วเขารับไปขายอ่ะเป็นแบบนี้ดีที่สุดนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งความรักนะคะความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วขึ้นมาค่อนข้างอาจจะจืดชืดไปนิดนึงไม่มีอะไรหวือหวานะคุณทำหน้าเซ็งอยู่เหมือนประมาณว่าฉันอยากจะหวานบ้างฉันอยากให้มี feel แบบนี้บ้าง feel แฟนบ้างมันไม่มีอ่ะนะคะสิ่งที่คุณจะคุยกันมันก็จะเป็นเรื่องทั่วไปอ่ะไม่ได้มีอะไรหวือหวานะไหนดูซิว่าแล้วถ้าเกิดอยากจะเติมความหวานมันจะได้ไหม มันไม่ได้อะดิมันขึ้นมามันแค่ดีขึ้นแต่มันเหมือนกับต่างคนต่างฝืนเอาเป็นว่าให้มองกันเป็นในเรื่องของ partner ของคู่ชีวิตแล้วกันบางทีคนคบกันมานานอ่ะมันอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของ feel แฟนนะคะแต่บอกได้เลยว่าคู่ของคุณเขาก็ดีนะเขารับในเรื่องของตัวตนของคุณในเรื่องของข้อเสียของคุณต่างๆได้นะคะบางทีคนเราเนี่ยอยู่กันมากเกินไปเนี่ย เราอาจจะมองเห็นแต่ข้อเสียแต่ปิ๊งอยากจะให้มองในเรื่องของภาพรวมนิดนึงว่าสุดท้ายแล้วนะคนใกล้ตัวก็คือจะเป็นคนที่ไม่ปล่อยมือเราบางคนเข้ามาในชีวิตเราโคตรจะดีกับเราเลยนะคะสักพักนึงเขาก็ปล่อยมือจากเราไปหรือว่าบางทีเขาอาจจะอยู่กับในวันที่เราประสบความสำเร็จหรือในวันที่เราเข้มแข็งเราดีเท่านั้นแต่พอมาเป็นในเรื่องของแบบการทุกข์ทนหรือว่า part ที่คุณอ่อนแอแบบเนี้ยเขาอาจจะไม่สามารถที่จะอยู่ได้ฉะนั้นนะคะคู่ชีวิตของเราเนี่ยดีที่สุดแล้วอย่าเอาชีวิตนะของเราไปเปรียบเทียบกับใครนะคะการที่คุณพึงพอใจในสิ่งที่คุณมีเนี่ยมันดีแล้วอาจจะไม่ได้ perfect เต็มร้อยแต่ปิ๊งเชื่อได้เลยว่าไม่มีคู่รักคู่ไหนนะที่คบกันแล้วไม่ทะเลาะกันไม่มีคู่รักคู่ไหนที่คบกันแล้วแบบชีวิตมันราบรื่นเหมือนดังเทพนิยายนะคะส่วนคนโสดนะคะจะเป็นยังไงบ้าง คนโสดขึ้นมานะคะถ้าเกิดคุณอยากมีใครสักคนคุณต้องเป็นนักล่าสินะคะนักล่าหมายถึงอะไรการโหลดแอปนะการหาคนคุยนะเข้ามาแก้เหงาหรือว่าเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวโอกาสที่จะได้เจอมีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาแต่บอกแล้วว่าคุณจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหาเขาก่อนถ้าเกิดคุณแอบชอบใครสักคนนึงแล้วคุณลังเลเอ๊ะเขาจะชอบคุณหรือเปล่าลองค่ะมันมีเกณฑ์ถ้าเกิดคุณลุยนะมีโอกาสที่จะได้เขามาครอบครองแน่นอนค่ะเลือดนักสู้มันพุ่งอยู่ในตัวคุณนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งสุขภาพนะคะเป็นยังไงบ้างสุขภาพให้ระวังนะคะก็คือ1ก็คือในเรื่องของอาการเหนื่อยนะคะหรือว่านะบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับน้ำหนักตัวเยอะอะนะคะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะกินอาหารเยอะไม่ได้ควบคุมอาหารมันเลยทำให้บางทีคุณทำงานคุณเดินทางหรือคุณทำอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้แรงกำลังนิดนึงเนี่ยคุณจะรู้สึกเหนื่อยง่ายนะคุณจะรู้สึกแบบเหมือนกับร่างกายมันอ่อนล้าอ่อนไม่ใช่อ่อนล้าอ่อนแรงนะคะ เอามาดูเกณฑ์อุบัติเหตุกันเพิ่มเติมอุบัติเหตุไม่มีอะไรนะคะสบายๆอุบัติเหตุอาจจะมีของตกแตกเสียหายอยู่บ้างนะคะแต่ขึ้นมาว่ามันก็ไม่ได้เป็นของที่มีมูลค่าอะไรนะคะแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะอย่างเช่นแก้วแตกนะแล้วแบบมาบาดมือคุณหรือว่ามีของตกแตกภายในบ้านแบบนี้แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยภายในบ้านนะคะ ส่วนเกณฑ์การเดินทางนะคะการเดินทางใกล้การเดินทางไกลพอๆกันนะขึ้นมาแต่ว่าการเดินทางไกลมันเป็นการเดินทางที่วางแผนเอาไว้แล้วนะคะอยู่แล้วนะคะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ว่าขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับในเดือนนี้บ้านของคุณหรือว่าตัวคุณเองอ่ะจะมีในเรื่องของการที่แบบรับนะเพื่อนเก่าๆคนเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆนะคนที่ทำงานร่วมกันที่รู้จักกันมานานแล้วแบบนี้จะได้พบเจอจะได้มีการพูดคุยกันนะคะตำแหน่งสุภานะขึ้นมาโดดเด่นค่ะผู้ใหญ่ยังคงสนับสนุนคุณนะคะแต่ว่าเขาจะสนับสนุนคุณก็ต่อเมื่อคุณมีปัญหาจริงๆเท่านั้นนะคะส่วนในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ใกล้ชิดคุณมากที่สุดนะตอนนี้ก็คือจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพศชายนั่นเองนะคะมันก็เป็นถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็แนวแบบพ่อปู่นี่แหละนะคะเป็นสายพญานาคก็ลองดูแล้วกันนะคะถ้าเกิดมีการกราบไหว้อยู่แล้วก็กราบไหว้ไปเรื่อยๆนะการที่เรานับถือการศรัทธาอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นการที่เรากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วทำให้เรามีพลังใจที่เข้มแข็งขึ้นคุณลุยเลยแต่คุณอย่าลืมนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณจะต้องเคารพตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องของศักยภาพและความสามารถของตัวเองให้มากขึ้นนะคะและนะคะตำแหน่งที่จะขยายเพิ่มเติมนะคะก็คือเป็นในเรื่องของการทำบุญ ในเดือนนี้จะทำบุญเกี่ยวกับอะไรนะทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ได้เลยนะคะทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆมูลนิธิต่างๆนะคะทำได้การปล่อยนกปล่อยปลาทำได้หมดนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการเดินทางไปปฏิบัติธรรมก็ทำได้ถ้าเกิดทำได้อย่างน้อยอะประมาณสักแบบ2คืนนะคะทำได้ก็ดีแต่บางคนถ้าเกิดไม่มีเวลานะคะก็แนะนำว่าเป็นปฏิบัติที่บ้านก็ได้นะธรรมะอยู่ที่ใจค่ะธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัดนะคะต่อมานะคะตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะพูดกันแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนสุดท้ายตำแหน่งวินาศค่ะวินาศการทะเลาะกันขัดแย้งนะปิ๊งบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าถ้าเกิดทำงานร่วมกับคนอื่นจะมีปัญหาวินาศก็เช่นเดียวกันนะคะบางทีวุ่นวายกับคนอื่นมากเกินไปนะจะทำให้เกิดปัญหาฉะนั้นอยู่กับตัวเองดีที่สุดนะคะลาภะนะมีโชคลาภไหมจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยมีแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะเสียใจนะเดี๋ยวจะแบบพลิกคำทำนายให้นิดนึงแล้วกันโชคลาภจะมาจากไหนจะมาจากความฝันจะมาจากตัวคุณค่ะลองดูแล้วกันนะคะแต่ดูขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องเอาแบบมันจะเป็นช่วงล่างอะลองดูแล้วกัน เบอร์รองเท้าของคุณนะคะหรือว่าสัดส่วนนะเรือนร่างร่างกายของคุณนะคะลองเอาเลขตรงนั้นแหละมาเป็นเลขมงคลนะคะเป็นสื่อนำโชคนะคะเดี๋ยวปิ๊งจะหยิบไพ่ขึ้นมานะทั้งหมด4ใบนะคะขยายเพิ่มเติมให้เป็นในเรื่องของตัวเลขแล้วกันบางคนคิดไม่ออก มาดูกันนะคะว่าจะเป็นเลขไหน1 2 3 4มา เลข8 1 0 1นะคะถ้าเกิดมี1 2ตัวเนี่ยให้เล่นเลขเบิ้ลนะคะแล้วก็เลข8สามารถแทนค่าเลข3ได้นะคะจบไปแล้วนะสำหรับการทำนายของชาวราศีพิจิกนะคะก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีของคุณแล้วก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ